ครับ วันนี้จะมาแนะนำสายพานลำเลียงขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้ หน้ากว้าง 12 เซนนะครับ ตัวนี้แล้วก็สูงจากพื้น 14 เซนนะครับ สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์ได้เลยนะครับ มีปุ่มปรับ speed ความเร็วที่หน้าเครื่องนะครับ พร้อมสามารถ ปรับทิศทางการหมุนได้นะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ สามารถลำเลียงชิ้นงานได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็สามารถ กลับทิศทางการหมุนได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ปรับความเร็วช้าเร็วได้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้ โครงสร้างก็จะเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ผสมกับสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถตั้งบนโต๊ะทำงานอยู่ในระดับเอวนะครับลำเลียงชิ้นงานออกจากเครื่องจักรลำเลียงออกจากจุดหนึ่ง ตกลงมาที่อีกจุดหนึ่งได้นะครับ สามารถติดตั้งเซ็นเซอร์เข้าด้านข้างของสายพานเพื่อทำการนับชิ้นงานนะครับ หรือทำการตรวจสอบชิ้นงานโดยมี อุโมงค์ครอบนะครับ แล้วแต่นำไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ ก็ ตัว เนื้อของสายพาน เป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมเลยครับ ทนทานนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ